ร้อยนะ ที่มันเป็นแผล เราปะเรียบร้อยมาแล้ว เห็นไหม ไม่เห็นรอยเห็นนิดหน่อย นะ เห็นไหมที่มันเป็นแผลเยอะๆเนี่ยเห็นปะเรียบร้อยจบ มันมีอะไรอีกเยอะที่เราต้องเรียนรู้ สตาร์ทเราไม่จำเป็นต้องมาปะเอาหนังมาปะข้างนอกแต่เราสามารถปะข้างในปะข้างในและเก็บด้วยยาง เอ บี รองเท้าก็จะเหนียวทนเพราะหนัง เราใช้หนังเหมือนกันแหละแต่เราใช้หนังแบบสอดเข้าไปข้างในแล้วเรามาเก็บด้วยยาง เอ บี แล้วเราก็จะไม่ทำให้รองเท้าเสียทรงเพราะการที่ว่าถ้าเราเย็บข้างนอกเนี่ยมันจะทำให้รองเท้าอ่ะ มันเสียทรงมันบิดมันเบี้ยวไงแต่อันนี้รองเท้าจะอยู่ในทรงเดิม แต่ตัว signature มันก็คือตัวยาง เอ บี ที่ช่วยก่อประสานระหว่าง พื้นกับ upper แล้วไม่เห็นรอย หลักมัน ก็แค่นั้น ยังไม่ขาดใช่ไหมแต่เราสามารถ เพิ่มยางตัวนี้ได้เพื่อให้มันยางตัวนี้มันจะเป็นแบบทำให้หนังที่มันบางๆจะขาดอ่ะ ให้มันหนาขึ้นคือเหมือนว่ามันมารับรับแรงรับแรงกระแทกรับแรงรับแรงเสียดสีอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาพอมันเข้าชิด ร้อยนะ ที่มันเป็นแผล เราปะเรียบร้อยมาแล้ว เห็นไหม ไม่เห็นรอยเห็นนิดหน่อย นะ เห็นไหมที่มันเป็นแผลเยอะๆเนี่ยเห็นปะเรียบร้อยจบ